สวัสดีครับ ผมตั้มวิถีบ้านๆ พากินพาเที่ยวนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆ นะครับ ไปหาชมบรรยากาศนะครับ การทำไร่ทำนานะครับ ตามท้องที่ต่างๆ นะครับ ก็ไม่มีงานบุญประเพณีหรือว่างานประจำปีหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนก็ยากนะครับ ในช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ผมก็เลยจะพาเพื่อนๆ นะครับ ไปชมบรรยากาศตามท้องไร่ท้องนานะครับ นี่ผมก็อยู่ที่โคกหนองนานะครับ ที่บ้านส้มเลานะครับ บ้านทุ่งส้มเลานะครับ ก็เป็นบรรยากาศประมาณนี้นะครับ ก็มีฝนตกปรอยๆ นะครับ นี่ก็ข้าวก็เริ่มแทงหน่อขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เริ่มแตกใบแล้วทางบางส่วนนะครับ อีกบางส่วนก็ตั้งลำแล้วนะครับ ก็ข้าวตั้งลำแล้วก็ใกล้จะโตแล้วนะครับ อีกประมาณเดือน 2 เดือนนะครับ ก็คงจะเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ 2 เดือน 3 เดือนนี่แหละครับ ประมาณ 3 เดือน โอเค เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันนะครับผม โอเคครับ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับของท้องทุ่งนานะครับ ก็จะมีสวนมะพร้าวนะครับ สวนมะพร้าว มีสวน ตรงนี้ก็จะเป็นสวนฝรั่งนะครับ หรือว่าบักสีดาบ้านผมนะครับ <laughs> เขาเรียกบักสีดาครับ ฝรั่ง แล้วก็ ตรงนี้จะไม่ห่างจากบ้านคนเท่าไหร่นะครับ ก็จะไปพาเพื่อนๆ นะครับ ไปตามเส้นทางอันนี้แล้วก็จะไปออกอีกทางหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาเรียกว่าหมู่บ้านฮยองนะครับ ก็จะไปออกทางโน้นนะครับ อ๋อ อามาทำอะไรนะ เดี๋ยวรอถามอานะครับ เด้ แล้วก็ป้าลงดิ โอ้ เพิ่นบ่ว่าดอกละ เพิ่นเปิดให้นั่นติ เหรอ ครับ โอ้ ครับ ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน โอเคครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าตรงนี้นะครับจะมีที่ตกปลาด้วยนะครับ ก็เปิดให้ตกทุกหน้าแล้งนะครับ หรือว่าทุกหน้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวมาถ่ายดู มาดูกันนะครับ ดูเขาปล่อยปลานะครับ 9 โมง จิตรเกษมบ่อตกปลา โอ้ เดี๋ยวมาดูกันครับ โอ้ ปล่อยปลาติเนี่ย ถ่ายเด้อครับ
ปลาลงอยู่
เอาปลาลงอยู่
ครับ กำลังลงปลา
โอ้
กำลังเอาลง
เนี่ย อ๋อ นี่เราเปิดให้ตกน้ำบ่
ครับ เปิดให้ตกครับ
เปิดให้ตก
เปิดให้ตกบ่อ
บ่อเท่าใด เอ้ย รอบเท่าใด
อ๋อ ราคาปลา
ราคา อ๋อ ตามราคาปลาบ่
ครับผม
โอ้
แล้วเบ็ดคันละ 20 บาท ก็ถ้าเบ็ดคันนึงเข้ามา 20 บาท
เอาที่นี่หรือว่าเอามาเอง
เอามาเองครับ
อ๋อ
เพราะถ้าปลามัน เวลาเขาไม่เอาปลา ปลาอย่างนี้เขาไม่เอา มันตกจริงๆ เขาดึงเยอะเล่นเขาก็ปล่อยมันตาย
ครับ
เราเลยเก็บค่าเบ็ดไว้ 20 บาท
อ๋อ
แต่ก็ 9 โมงถึง 5 โมงเย็น
เปิดเนาะ
ครับ ครับ 5-6 โมงนี่แหละครับ เพราะผม ครับผม
<laughs> แล้วเราพักอยู่นี่เลยบ่ครับเนี่ย
ครับ บางครั้ง
อ๋อ
แต่ส่วนมากก็อยู่นี่แหละครับ เพราะมันเที่ยวเข้าไปเฉพาะกลางวัน
อ๋อ นี่ปล่อยปลาอย่าง ปลา
ปลาสวาย
สวาย
สวายมา 500 โล
โอ้ แล้วเขามาตกกันหลายบ่ครับเนี่ย
อ๋อ ครับ ถ้าฝนไม่ตก
ถ้าฝนไม่ตก
ครับ ถ้าวัน หรือไม่ก็วันหยุด
ครับ
หยุดเขาจะมาตกกัน
มาชิวๆ อะเนาะ
ครับๆ
มาพักผ่อนชิว
เพราะบรรยากาศก็เข้าท่าอยู่ครับ
อ๋อ มีที่นั่งนำ
ครับ นั่งอยู่ ทีนี้ก็อันนี้มันอันนี้คุมไปตกนะ เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยน
ห้องน้ำห้องท่าก็มี
ครับ มีครับ มีห้องน้ำห้องน้ำบริการ
นี่ โอ้ เฮ็ดกินอยู่นี่ได้เลยวะเนี่ย
ได้ มาทำได้เลยครับ
โอ้
เพราะผมยังไม่เต็มรูปแบบ
ก็ท่าเลย อ๋อ
ครัวอยู่ด้านหลังนะครับ
โอ้ เดี๋ยวขอถ่ายหน่อยเด้อครับ
ได้ ได้ครับ ได้ ตามสบายเลยครับ
นี่ครับ บ่อปลานะครับ จิตรเกษม จิตรเกษมนะครับ บ่อตกปลานะครับ ที่บ้านส้มเลานะครับ นี่ครับ เบอร์โทรก็มีครับ ถ้าใครจะมาก็ติดต่อโทรมาได้นะครับ นี่ครับ เป็นบ่อตกปลานะครับ มาตกปลาแบบชิวๆ นะครับ นี่ ก็ตามราคานะครับ ปลา นี่ครับ ใครอยากมาเที่ยวพักผ่อนตกปลาก็มานะครับ ก็จะมีครัวมีอะไรให้พร้อมนะครับ มีครัวมีอะไรให้พร้อมเลย นี่ครับ อ๋อ นี่ครัว ตรงนี้เป็นครัวนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งพักผ่อนนะครับ ก็จะเป็นบ่อดินนะครับ <laughs> บ่อทำ ก็มานั่งชิวๆ นะครับ ดูบรรยากาศท้องไร่ท้องนาที่นี่ได้นะครับ นี่ครับ ชิวๆ นะครับ กำลังเอาปลามาลงนะครับ ใคร จะมาเที่ยวพักผ่อนหรือว่ามาตกปลาทำกินอยู่ที่นี่ก็ทำได้นะครับ ก็แล้วแต่จะสะดวกนะครับ ก็จะมีพื้นที่นะครับ พื้นที่ตรงนั้นก็น่าจะนั่งเล่นได้หรือว่าอะไรได้ หรือว่าจะมากางเต็นท์พักผ่อน นี่อันนี้เดี๋ยวผมลองถามเขาดูก่อนนะครับ มาแคมปิ้งหรือว่าอะไรตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับ ก็จะมีที่นั่งนะครับ มีที่นั่ง อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ มีที่นั่งแล้วก็นั่งชิวๆนะครับ ชมบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนานะครับ บ่อก็บ่อ ใหญ่พอสมควรนะครับ ปลาน่าจะเยอะนะครับ นะครับ กำลังเอาปลาลง ถ้าใครอยากจะมาก็มาได้นะครับ บรรยากาศดีนะครับที่นี่ ในช่วงนี้นะครับ นะครับมีที่นั่งชิวๆนะครับ ตาม ร่มไม้นะครับ แล้วก็ จะเป็น นั่งตรงนี้ก็ท่าเลยนะครับ เป็นมุม ดูบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับ ตรงนี้ถ้าข้าว โตแล้วก็ดูสวยงามมากๆนะครับ โอเคครับ ก็จะเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับ ปลาเอามาปล่อยเยอะนะครับนี่ ผมดูแล้ว นักตกปลาที่จะมาพักผ่อนก็มาได้นะครับ มาหรือว่ามาเที่ยวมาอะไรตรงนี้ก็ได้นะครับ
ปลากระพงเยอะ
แต่
แล้วปลาดุกผมก็ปล่อยเยอะ ปลาดุกมันไม่เหมือนปลากระพง กระพงมันไวกว่านะ ปลาดุกมันต้องเริ่มกินตั้งแต่ตัวเล็ก
อุ้ย
เพราะว่ามันตัวใหญ่กระพงจริง นี่ก็ผมปล่อยน้ำไอ้ธรรมชาติเข้าปลาซิวเข้ามาเต็มเลยครับปลาซิวเข้ามาเต็มเลย ครับปลาซิวปลาช่อน
มีปลาอะไรบ้างครับนี่
ปลาเยอะแยะผมจำไม่ได้แล้ว
เยอะแยะ อ๋อก็ มีเฉพาะ ตามป้ายเนาะ
ครับผม เพราะว่ามี
มีตะเพียนมี
ปลาบึกก็มีครับ
จระเม็ด
ปลาบึกผมก็ลงครับ
หมูปลาบึกลง
ครับ
ใครได้ก็คุ้มนะเนาะ
ก็ ตอนนี้ผมยังไม่ให้ออกเพราะว่ามันตัวยังขนาดกิโลนึงเนี่ย
อ๋อครับ
ให้มันสัก
ตัวเล็ก
4-5 กิโลก่อนครับ
ครับอ๋อ
ตัวเล็กเกิน
ครับผม
เอาไปซื้อตัวน้อยมามันก็45 บาทตัว45 บาทที่
ครับครับ
โกโก้เนี่ย
อ๋อ โอเคครับ
นี่เพิ่นก็วิ่งมาตั้งแต่ตอนเช้าแล้วเนี่ยสมุทรปราการนะครับ
วิ่งมาจากสมุทรปราการ
ทั่วประเทศเขา
<laughs> ส่งปลาทั่วประเทศเนอะ
ทั่วประเทศแล้วส่งปลาทั่วประเทศ
แต่ก่อนก็นู่นแหละเลาะอยู่สมุทรปราการนู่นนะผม <laughs> ตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง
คนพื้นที่หรือเปล่าหรือว่าไป
ผมอยู่มีนบุรี
โอ้
อ๋อ ไปได้แฟนอยู่นู่นพอดี
ป้าป้ามันก็อยู่ใกล้ๆกันแหละไม่ไกล
อ๋อเหรอ เอ้ามาแล้ว สอบถามแล้ว สอบถามแล้ว
โทรศัพท์ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ
ครับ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 
<laughs> นี่ครับก็บ่อจิตรเกษมนะครับ บ่อตกปลานะครับ รายการปลาก็ตามนี้นะครับ ราคานะครับ ก็ตามนี้เบอร์โทรก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากมาก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่บ่อปลานะครับจิตรเกษมนะครับ โอเคครับก็ อันนี้ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆที่เป็นขา fishing นะครับ fishing ก็มาเที่ยวตกปลาที่นี่ได้นะครับ ก็ชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับ ก็รอบๆนะครับ มีแต่ท้องไร่ท้องนาแล้วก็เป็นสวนชมพู่นะครับสวนชมพู่สวนฝรั่งใครจะมาก็มาแวะซื้อฝรั่งซื้อชมพู่ ถ้าเป็นหน้านั้นนะครับ โอเค นี่ครับเจ้าของ
ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับบ่อจิตรเกษมบ่อตกปลาครับอยู่บ้านโศกตำบลบ้านโศกอำเภอหล่มสักครับ
ตำบล ครับผมหมู่ 7เนาะ
หมู่ที่ 7ครับ
นะครับหมู่ 7ครับผมขอบคุณมากๆครับ โอเคครับ ก็ใครมาเที่ยวก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เป็นบ่อปลาที่เอาปลาใหญ่ลงก็เยอะนะครับ ขา fishing นะครับ มาได้เลยนะครับ นักตกปลาทั้งหลาย โอเค เดี๋ยวไปกันต่อนะครับ <laughs> ครับ นี่ครับก็ถ้าเอ๊ะท้ายวิดีโอ ถ้าน้ำเยอะเกินนะครับ เขาก็ดูดออกนะครับ ตามนี่นะครับท้องไร่ท้องนานะครับ นี่ดูดออกแล้วก็หว่านนะครับ ส่วนมากจะเป็นนาหว่านกันหมดแล้วนะครับ โอ้ยมะพร้าวต้นเล็กๆนะครับ เป็นลูกแล้วนะครับ โอ้เขาปลูกกันได้ยังไงอะของผมต้นโตมากๆ ต้นสูงเลยนะครับ เพิ่งจะเป็นลูกเอง โอเค เดี๋ยวไปกันต่อครับ